ครับผมผัดมามาครับ หลังจากน้องนะโมลวกเส้นสุกแล้วเนาะ ลวกเส้นสุกแล้วก็น้ำมันตั้งกระทะ แล้วก็ ใส่เครื่องปรุง
ผัดมามา
ใส่ น้ำมัน
ช่วยหางเบาให้แน่
หืม
ช่วยหางเบาช่วยนะลูก
มามุก ได้ผัดมามาคือเก่า
ผัดมามาคือเก่าควันคือเก่าหางวาวว่าท่านได้หมดไปบ่
ยังบ่ครบอยู่
เกี่ยวเราไปเขา
โอ้รถเกี่ยวยังมันมา
บ่
เออ
ทันว่า
อยู่หม่องไหนมุห้องเอิ้นอยู่หม่องนั้นก็เห็นแต่รถก็พอในบ้าน
มันกลับแล้ว
เห็นแต่รถก็พอในบ้าน
ไหนเบานะหมู่
แล้วก็อยู่พุ่น
ว่าหางแน่
คือบ่สีกเสียมาจากบ้านวะ
บ่ได้เป่า
ใส่เลยบ่ผม ใส่ผมเลยบ่
ใส่เลย
ว่าดึงลงมาจากอันนั้นไหมดึงลงมาจากต้นไม้ลูกอีกครั้งนึงเสื้อขาด
บ่
น้ำมันบ่เบิ่งรถเกี่ยวหน้าเลยบ่
บ่
คือแดดแท้ว่ามื้อนี้
นี่แม่อยู่นี่
ใส่ผงครับอันนี้
ลูก <coughs> อาจเห็นรถอันกระบะอยู่หันบ่
เห็น
นั่นล่ะเกี่ยว
หาหมูเห็นแต่พอในบ้านเสื้อสีเขียว
เสื้อสีเขียวยังพออ่ะ
เร็ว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 เอามาใส่เอามาใส่มันสิไหม
พอในบ้าน
โอ้น้ำมันหลายเด้มื้อนี้
มาหมาจากหอน
สี่
สี่กินน้ำบ่
จ้ะ
จันว่าไปเอาไอ้ไปเอานั่นมาแหน่จันว่า
ธนาบ่มัน
จันว่าไปเอากระตานั่นมาแล้วแล้วก็เอาสมมาห่อใบตอง
เอาสมมาห่อใบ
สมมาใส่หีบห่อใบตองใส่หีบปิ้ง
เอาหมู่บ้านถอดลุงไปเฮ็ดใหม่
บ่พอแล้วพอแล้วมันเค็ม
อีกแล้ว
นี่เมนูผัดมาม่ากับย่างสุกเป็นหยัง
เอาน้ำล้างออกคุณน้ำเปล่า
น้ำโมเบิ่งเป็น
ควันใส่จอ
โอ้เส้นนึบนับดีครับมื้อนี้นี่ต่อเด็กปิ้งสมตาเด็กสมบูรณ์
ลูกอ่านหูบ่มันมีบัตร
ว้าย
สอบขอสูงบ่แล้ว
เดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าเดี๋ยวสุกแล้วนี่เดี๋ยวจะไปห่อกันเรียบร้อยเลยนะครับ พี่น้องมามามานะโม
บ่ไหม
โมมาซิมึง
แบบนึง
ไปซิมก่อนห่วยบ่กันบ่บอกฟัง
สิไหมแล้วเนี่ยมันสิไหมแล้วเนี่ยเอาซิมึง
ตอนตี
เอาเร็วๆกันว่า เป็นยังไงมันแสบมันนัวมันมันบ่ครับพี่น้องเป็นยังไงครับวู้
แซ่บแล้ว
แสบแล้วบ่ครับเอาคันแสบสองแสบเนี่ย
โมมีดมา
นี่เอาอันที่มันหักนี่
นั่นแหละสิตัดมีดเอามีด
โอ้ว่าหม้อใส่ตะเกียบพอ
เดี๋ยวมันมีดดวงหรือว่า
อยู่ในเฮียน เอานี่เอาซิบซ้ำนี่
นี่ จะมีแหละ
บอกเลย
เรียบร้อยครับพี่น้อง มาครับกินข้าวนำกันเด้อ ปิ้งส้มผัดมาม่า
เป็นหยัง
ปิ้งส้ม เอาส้มมา